ครับ สวัสดีนะครับ มื้อนี้นะครับ แม่ต๊ะชาแนลนะครับ มาปลูกผักบุ้งแก้วเย็นตาโฟนะครับ อยู่ที่ไร่นะครับ เบิ่งนะครับ บรรยากาศ ครับ อันนี้ผมปลูกแบบง่ายๆ นะครับ ง่ายๆ ก็หยอดเลยนะครับ เพราะว่าบ่ต้องคิดหยังหลายนะครับ เกษตรนะครับ บ่มีทฤษฎีนะครับ นี่เฮ็ดเลยนะครับ หยอดน้ำตามร่อง เพราะว่าฮากมันก็สิไปนำพู้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เฮ็ดหยอดไปเลยนะครับ เอาหยอดไปนะครับ ยามมันติดฮากมันสิเลื้อยลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เฮาก็เอาหาแนวมาหดน้ำมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอา ถ้าเบิ่งรอชมนะครับ ว่ามันสิงอกบ่นะครับ สวัสดีครับ